เอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะ
หมอจะเอาเขาไปไว้ที่ไหนเหรอคะ
ถ้าไม่เอาไว้แล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องรู้หรอกว่าจะเอาไปไว้ที่ไหน
ที่นี่ขายเกี๊ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือมีคนบอกฉันมาว่าถ้ากินเกี๊ยวที่นี่แล้วน่าจะเด็กลง มันเป็นจริงหรือเปล่าคะ
ถ้าคุณอยากรู้ว่าเรื่องจริงไหม คุณก็ลองกินสิคะ
งั้น เอาเกี๊ยวหนึ่งจานจ้ะ
เกี๊ยวร้านฉันอะกินมากเท่าไหร่ยิ่งได้ผลเท่านั้น ลูกค้าฉันอะหน้าเด็กทุกคน
เกี๊ยวหน้าเด็กหนึ่งค่ะ เอาแบบพิเศษเลยนะคะ เกี๊ยวหน้าเด็กพิเศษเหมือนเดิมค่ะ
พิเศษเหมือนเดิมค่ะ
ได้เลยจ้ะ
ฉันมากินเกี๊ยวทุกวันแบบนี้อะพอจะบอกสูตรเกี๊ยวให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
มันเป็นสูตรลับของทางร้านนะจ๊ะ บอกไม่ได้หรอก อีกอย่างวัตถุดิบที่ทำก็หายากด้วย ถ้าไม่มีเส้นสาย ถึงรู้ไป คุณก็ทำไม่ได้อยู่ดี
ค่าเกี๊ยวฉันวางไว้ที่โต๊ะนะคะ วันนี้ฉันจะต้องรู้ให้ได้ ว่าสูตรเกี๊ยวมันคืออะไร ของที่ใช้ ก็ไม่ได้ต่างจากเกี๊ยวทั่วไปนี่ ขาวจังเลย เนื้ออะไรเนี่ย
เนื้อคน
หมายความว่ายังไงอะ
เกี๊ยวที่ฉันทำให้เธอกินทุกวัน ทำจากเนื้อคน เธออยากรู้ไม่ใช่เหรอว่าทำยังไง เดี๋ยวฉันทำให้ดู เนี่ย วัตถุดิบสำคัญ เนื้อเด็กสดๆ ฉันใช้เวลามานานกว่าหลายสิบปี กว่าจะคิดค้นสูตรนี้ได้
นี่เธออายุเท่าไหร่เนี่ย
เคยได้ยินไหมว่ากินเด็กแล้วจะเป็นอมตะ เธออยากเป็นเหมือนฉันไหมล่ะ?